สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องวัฒนาพาไป พาท่านผู้ชมมาคุยพูดถึงควันหลง ในการเจอกันระหว่างคนตื่นธรรมกับพระปีนเสา ในรายการ ของหนุ่มกรรชัย ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วว่าอะไรของจริงใครของจริง <laughs> ผมก็เลยตั้ง หัวข้อว่า ใครเหมาะกับ ผ้าเหลืองกว่ากันระหว่างอสองท่านเนี่ยเราดูเปรียบเทียบกิริยาอาการคำพูดต่างๆ ความรู้ทางธรรมและการพูดจาการสำรวม วาจา ระหว่างคนตื่นธรรมกับ พระปีนเสา คือ ไม่ว่าเจตนาในการพูดเจตนาในการทำกิริยาอาการต่างๆนี่ ผมเห็นว่า คุณเบียร์เนี่ยอาจารย์เบียร์เนี่ยคนตื่นธรรมเนี่ย ใช้ถ้อยคำแบบเหมาะสมและก็ พูดด้วยเจตนา ความตั้งใจในการจะอธิบายขยายความ ของธรรมะพระพุทธเจ้า โดยไม่ต่อล้อต่อเถียงแบบเอาชนะค้าคานแต่อีกฝ่ายหนึ่ง เอาชนะค้าคานแบบที่ว่า ลุยไปแบบไปน้ำขุ่นๆน่ะ อย่าง เขาบอกว่า อาจารย์เบียร์นี่ เขากล่าวหาว่าอาจารย์เบียร์นี่ คนตื่นธรรมคนตื่นกระโถนเขาว่าอย่างเงี้ย พูดให้ร้าย พระศาสนาพูดบิดเบือนคำสอนพระศาสนาพูดให้ร้ายพระสงฆ์ บิดเบือนคำสอน ศาสนา สอนผิดบิดเบือนอันตราย แล้วก็เลยถามกลับว่าเขาก็เลยถามกลับว่าผม ผมผิดสอนผิดตรงไหนบอกมาสิพูดมาสิ ไปไม่เป็นเลยเนี่ย <laughs> ไปไม่เป็นเลยพออาจารย์เบียร์ถามว่าสอนถามว่าผมสอนผิดตรงไหนอ่า ว่ายังไง ตอบไม่เป็นเลย <laughs> ผมผมดูแล้วโอ้ยไม่รู้จะ ไม่รู้จะจะพูดยังไงนะอ่าผมไม่ได้ว่าใครนับแต่แต่หลักการทั่วไปนะคือ คนคนโง่นี่ คนโง่นี่ถ้า ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองโง่นะโง่จริงนะครับ โง่สุดๆถ้าคนโง่อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงใคร คนโง่นี่ ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองโง่นะคือโง่สุดๆนะครับโง่ดักดานนะครับ สำหรับคนโง่ที่รู้ว่าตัวเองโง่รู้ว่าตัวเองไม่รู้นั้นยังไม่ใช่คนโง่ จริงนะครับ คนโง่จริงๆโง่สุดๆคือคนที่ โง่แล้วไม่รู้ว่าตัวเองโง่ ก็เหมือนคนชั่ว ถ้าคนชั่ว คนทำชั่วแล้ว รู้จักว่าตัวเองทำชั่วอยู่ สำนึกได้ว่าตัวเองทำชั่วนั้นไม่ชั่วสุดๆนะครับ แต่คนทำชั่วแล้ว ไม่รู้ว่าตัวเองทำชั่วหรือแกล้งไม่รู้ว่า สิ่งที่ตัวเองทำน่ะมันชั่ว อันนี้คือ สุดๆนะครับอืมอันนี้ไม่ได้ว่า ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นหลักการอ่าเป็นหลักการทั่วไป เขาเรียกว่าโง่อวดฉลาดอย่างเงี้ยถ้าโง่อวดฉลาดนี่มาถือว่าโง่จริงนะครับถ้าโง่แล้วยอมรับว่าตัวเองโง่นั้นคือคนที่โง่แล้วฉลาดอยู่ยังไม่โง่สุดๆ <laughs> พูดถึงอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยผมมั่นใจครับมากครับว่า เป็นคนที่ใช้ได้ และเป็นคนที่ตั้งใจจริงอืม แต่เราไม่ได้ไปการันตีหรอกว่าอืมยังไงยังไง แต่ตามที่เรา สัมผัสได้ในการพูดการจาการแสดงออกต่างๆนี่ ผมคิดว่า เขาเป็นคนทำอะไรทำจริงอ่ารู้อะไรรู้จริงทำอะไรทำจริงตั้งใจอะไรเขาก็ตั้งใจจริง อย่างเขาตั้งใจว่าจะละผิดละชั่วละอะไรที่เคยทำแล้วจะหันหน้า เข้ามาสู่ธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้า อันที่ถูก อันที่จะเป็นที่พึ่งได้อันนี้ผมเชื่อว่าเขาตั้งใจจริงนะครับ อย่างเขาตั้งปณิธานว่าอีกสามปีจะบวชตั้งแต่ตอน ไลฟ์สดใหม่ๆตอนยังไม่มีชื่อเสียงยังไม่มีคนรู้จักเขาก็ เขาก็ตั้งใจแบบนั้นว่า อ่า จะสาสาง อ่าเรื่องหนี้สินเรื่องทางโลกเสร็จแล้วอีกสามปีไม่เกินสามปีก็จะ เข้าอุปสมบทหรือบวชอ่า ในวัดป่านาคำน้อยเขาตั้งใจเขาตั้งเจตนารมณ์ไว้แน่วแน่แบบนั้นผมก็เชื่อว่าเขาทำไป ตามนั้นแหละครับอ่าคงจะไม่เป็นอื่น ดูแล้วเขามุ่งมั่นเขาตั้งใจ ผมไม่ไม่ใช่ว่าจะไปเชื่อไปเชียร์ใครง่ายๆ แต่ว่าผมฟัง อ่าคำพูดคำจาความตั้งใจของอาจารย์เบียร์นี่อ่า ซึ่ง เขาเตรียมตัวให้พร้อม ถึงจะบวชอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ การที่เตรียมตัวให้พร้อมแล้วค่อยบวช ไม่เหมือนกับ จับไปห่มเหลืองเลยยังไม่ได้อะไรยังไม่รู้อะไรจับห่มเหลืองเลยน่ะบวชแบบอ่าเขาเรียกว่าบวชแบบตามประเพณีน่ะ แต่นี้เขาไม่ได้บวชตามประเพณีแบบนั้นเขาบวชแบบว่าตั้งใจบวชตั้งใจอุทิศตนเพื่อ อ่าธรรมะพระพุทธเจ้าเพื่อจะจรรโลงคำสอนหรือข้อปฏิบัติพระพุทธเจ้าสอนไว้จะเดินตามเจริญรอยตามแบบนั้น ตั้งใจจริงแบบนั้นอันนี้เรา ควรสาธุควรสรรเสริญครับ สำหรับคนที่ทำแบบนี้ได้นะ ผมคิดว่าคนแบบนี้ไม่ได้หาง่ายนะครับอ่ามีแต่ไม่มากนะครับหาหาได้ไม่มากนะครับ ดังนั้นผม ผมจึงสนับสนุน แนวคิดที่ว่าธรรมะ ตั้งใจศึกษาธรรมะตั้งใจจะบวช จะอุทิศตนเพื่อ จะปฏิบัติธรรมเพื่อการหลุดพ้นเพื่อ ดำรงคำสอนของพระพุทธเจ้า เผยแผ่คำสอนพระพุทธเจ้าอันนี้ถ้า บวชเป็นพระ ผมคิดว่าเป็นพระที่มีคุณภาพนะครับ เพราะว่าเขาตั้งใจบวช ตั้งใจตั้งแต่ตอนยังไม่บวชเนี่ยว่าจะบวช แบบนั้นแบบนั้น บวชในทางปฏิบัติธรรมบวชในทาง จะละกิเลสจะหลุดพ้น จะบวชศึกษาให้ถ่องแท้ให้รู้จริงให้หลุดพ้น ให้พ้นทุกข์ พ้นจากสังสารวัฏ ตามคำสอนพระพุทธองค์ จึงไม่มีอะไรที่เราจะไป ข้องใจหรือจะไปสงสัย เพราะว่าเขาเป็นคนตั้งใจเองภาวนาตนเอง ไม่มีใครไปขีดเส้นให้เขาเดินโน่นโน่นนี่นี่เขาตั้งใจเอง เพราะฉะนั้น ถ้าเขาทำตามนั้นผมคิดว่า ทำได้ครับเพราะว่าคน คนตั้งใจ ทำได้ที่จะเป็นพระที่ที่ที่ เผยแพร่ศาสนาหรือเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญในอนาคตข้างหน้านะครับผมคิดว่าอาจารย์เบียร์เป็นได้ ขนาดในปัจจุบันนี้เป็นฆราวาสเป็นยังไม่ได้บวชอีกนะเขายังสอนธรรมเป็นฆราวาสสอนธรรมที่ ที่ฟังแล้วมัน มันเป็นแก่นแท้ของธรรมะพระพุทธเจ้าจริงๆอ่ะ มัน มันก็มีน้อยนะครับฆราวาสที่จะเข้าใจธรรมะแท้ๆ แล้วก็ปฏิบัติตามแล้วก็ มุ่งตนเอง อุทิศตนเพื่อจะไปสู่สิ่งนั้นไปสู่สิ่งที่ ที่ดีที่ประเสริฐคือ ธรรมะพระพุทธเจ้า ที่วางแนวทางไว้ สั่งสอนไว้ ให้เดินตาม เพราะฉะนั้นผมจะ คอยดู ผมจะคอยดูว่าคนคนนี้ เมื่อเขาบวชครบห้าพรรษาแล้ว พบ ครบ หลังจากเป็นหลังจากพ้น พระนวกะคือห้าพรรษาไปแล้วเขาจะ เทศเขาจะสอนอะไรผมคิดว่า ชาวพุทธ หวังได้เลยครับว่าจะมีพระคุณภาพ ในการสอนธรรมผู้หนึ่ง ในพระพุทธศาสนา ผมหวังกับ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ในอนาคตข้างหน้าคาดว่าจะเป็นพระนักเทศน์เป็นพระนักสอนพระนักปฏิบัติ คือครบสูตรอ่า อันนี้คือเรา มอง มองไปข้างหน้า ส่วนจะเป็นจริงไม่จริงเป็นจริงนั้นเราก็ พิสูจน์กัน อ่า เมื่อเวลานั้นมาถึงว่าจะจริงหรือเปล่า สำหรับผมถึงแม้ว่าจะเป็นอ่าฆราวาสถึงแม้ว่าจะยังเป็นผู้ครองเรือนอยู่แต่ผมก็ตั้งใจจริงเหมือนกัน อ่าที่จะ ปฏิบัติธรรมที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน อาจะบรรลุเมื่อไหร่ตอนไหนไม่รู้อนาคตแต่ตั้งใจจริงเหมือนกันครับความหวังสูงสุดก็คือเพื่อจะบรรลุ นิพพาน ไม่ให้ได้กลับมาเกิดอีกอ่าอันนี้คือความตั้งใจจริงของผมตอนนี้ แน่วแน่สิ่งเดียวคืออยาก ได้พระนิพพานอยากสำเร็จอยากไปสู่พระนิพพาน ไม่ให้ได้มาเวียนว่ายตายเกิดอีก คนที่เข้าใจธรรมะคนที่เข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้า เข้าใจในเนื้อแก่นแท้ของพระพุทธเจ้าที่อ่า พระองค์ตรัสรู้ แล้วบอกต่อบอกผู้อื่น ให้รู้ในสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ในสิ่งที่พระองค์รู้ อันนี้ เมื่อใครรู้แล้วก็จะอยากจะเดินตามอยากจะเจริญรอยตาม อย่างผมเป็นต้นผมก็มีความแน่วแน่ว่า สิ่งปรารถนาสูงสุดตอนนี้คือ พระนิพพาน สวรรค์ก็ไม่ต้องการ จุดประสงค์ความตั้งใจ หนึ่งเดียวคือพระนิพพาน มีบางคนครับบอกว่าเป็นอรหันต์หรือยังล่ะมาสอนคนอื่นนะ บรรลุธรรมหรือยัง ถ้าท่านจะฟังธรรมจากพระอรหันต์เท่านั้นนะ มันจะมีสักกี่รูปสักกี่องค์ที่จะมี ให้ท่านฟัง ฟังธรรมจากผู้รู้ ผู้เข้าใจธรรมะแล้วบอกต่อ อย่างผมเนี่ย ผมไม่ได้บรรลุธรรมยังไม่บรรลุธรรมผมก็ แค่เป็นผู้ ปฏิบัติธรรมเพื่ออยากบรรลุธรรม ซึ่งผมทำแล้ว มันได้ผล มันได้ความสุขทางธรรม มันได้เข้าถึงสัจจะความจริง ยิ่งเราทำมาก ยิ่งเราปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าให้ตรงให้ถูกมากเท่าไหร่ เรายิ่งได้รับอานิสงส์ได้รับผล ผลแห่งการกระทำ พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว เราน้อมนำเอามาปฏิบัติตาม มีแต่ได้กับได้ ไม่มีอะไรที่จะเสียหาย แม้แต่อย่างเดียว แม้แต่ข้อเดียว ทำตาม คำสอน ทำตามแนวทางพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้แล้วบอกต่อให้เราทำตามนี่ ใครทำตามได้มากก็ได้มาก ใครทำตามได้น้อยก็ได้น้อยตามนั้น ไม่มีอย่างอื่นครับ ผมเชื่อ ผมเชื่อมั่นในคำสอนพระพุทธเจ้า ถ้าเรา จะเดินสติ ภาวนา จริงจัง เราก็จะได้ชิมรส พระนิพพาน ถึงแม้ว่าจะยังไม่บรรลุพระอรหันต์นิพพาน แต่เราก็ได้ชิมรส เพราะการที่ปฏิบัติแล้วได้ชิมรสพระธรรมรสพระนิพพานนี่แหละ จึงทำให้ มีความมั่นใจมีความตั้งใจ อย่างแข็งแรงที่จะมุ่งไปสู่จุดนั้น ผมคิดว่าพี่น้องทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใคร ถ้าเรา ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเราเชื่อมั่นเราทำตาม มีโอกาสทุกคนครับที่จะบรรลุธรรม เพราะว่า พระอรหันต์ หรือพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะบรรลุ พระองค์ก็ เป็นคนธรรมดาเหมือนเรา เป็นคนที่ยังมีกิเลสยังมี ความโลภความหลง แต่พระองค์ก็มุ่งมั่น มุ่งมั่นตั้งใจเพื่อจะบรรลุ แล้วพระองค์ก็บรรลุ ดังนั้น เราเป็นมนุษย์ เราก็มีกิเลสมีความโลภมีความหลงอยู่แต่ว่า ถ้าเราตั้งใจที่จะ ฟันฝ่าที่จะต่อสู้กับกิเลสหรือว่ากำจัดกิเลสของเรา ให้ไปสู่การละอย่างสิ้นเชิง เมื่อเราตั้งใจแล้วผมคิดว่ามันเดินทางใกล้ ใกล้สิ่งที่เราตั้งใจไปเรื่อยๆเราไม่ยอมเปลี่ยนทาง เราจะเดินทางเนี้ย คือตั้งใจจะเดินทางเนี้ยต้องการพระนิพพาน ไม่ต้องการกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอันนี้คือความหวังหรือ ความตั้งใจสูงสุดของผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ถ้าอยากฟังธรรมะแบบบ้านๆ ธรรมะปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นแต่แบบ อธิบายแบบบ้านๆ คุยกันแบบกันเองแบบบ้านๆโดยไม่มีอะไรซับซ้อน ก็กดติดตาม ช่องวัฒนาพาไปแล้วก็ ติดตามรับชมคลิปของช่องนี้ ผมก็จะพูดธรรมะแบบบ้านๆแบบไม่ต้องเอาภาษาที่ยุ่งยากมาคุยกัน